โยมเอ๋ย เวลาที่ใจมันวิ่งไปไกล คิดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมา บางทีไม่ใช่เพราะเรามีปัญหาเยอะหรอกนะ แต่เพราะเราตามใจที่ไม่มีที่สิ้นสุดมากเกินไป คนส่วนใหญ่แพ้ ไม่ใช่เพราะชีวิตหนัก แต่เพราะจิตมันหนีออกจากลมหายใจของตัวเอง ลองทำสิ่งนี้ง่ายมาก แต่เปลี่ยนใจได้จริง เพียงแค่ลมหายใจเดียวที่รู้สึกตัวจริงๆ หายใจเข้า ให้รู้ว่าเข้า หายใจออก ให้รู้ว่าออก ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องเกร็ง แค่กลับมารับรู้ว่า เรายังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจอยู่ พอใจกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆสลาย ความกังวลจะค่อยๆเบาบาง และโยมจะพบว่า ปัญหาที่ดูใหญ่เหลือเกินเมื่อกี้ แท้จริงมันแค่ความคิดที่เราไปให้ค่าเกินจำเป็น ขอให้โยมจำไว้นะ ใจที่กลับมาอยู่กับลมหายใจ ไม่เคยแพ้อะไรในโลกนี้ ขอให้ลมหายใจเดียวนี้ พาโยมกลับมารู้สึกสงบอีกครั้งเถิด สาธุ อนุโมทนา